กันเนี่ย
บ่หลากับบ่มีส่วนใหญ่ก็เอาเงินมาให้พ่อให้แม่นี่ล่ะ
เอาให้อยู่
นะครับ
ก็ใส่พันหนึ่งแล้วบอกขอกลับสามพันบ่เนาะ ข่อยสิบ่สิ้นเดือนทั้งค่าเช่าบ้านว่าซั่น
อ่ะบ่แม่นลูกเจ้าเตีย
มาก่อนบ่ข่อยนี่เป็นมาก่อนข่อยนี่มาก่อนแล้วสุดท้ายแม่ได้ขายข้าวให้แล้ว
เออ
เออ
ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ
ใส่กับแม่
นะ
เออกับลูกกันละ นะ ให้เลยดีใจ
ให้เนี่ย
ไม่ได้ดีใจหรอกแล้วเสียใจ
เสียใจกันอย่าง
ไปรักเขาอยู่เราไปขาย
อืมลูก
มาหอดมาหอดหมูกินเต็มที่กินเต็มที่มาดิเออเขามาหอดลงรถมากินบ่ลงบ่อยู่เฮียนจักเทียแม่นบ่แม่
เออ
ลงมาหอดเลาะยามหมูเลาะบ้านลองห้องลองห้อง
ไม่ได้ร้านข้าวเนี่ยเส้นเขาไว้
มาหอด ร้านค้าเส้นไว้เส้นไว้เส้นไว้
แม่จะไปใส่ข่อยในเด้อ
สิเมีย
มันสิเมื่อมันไปเลย
กินเต็มที่เลยผู้ใดก็เห็นโอ้โมโอ้มอตัวมาจากกรุงเทพมาแตะเหิงหมดดิ
ปลาบุญแล้ว
แนว มาแตะเหิงมามาวันนึงเราสั่นเบียร์แน่ว่าสั่นมา แนวแก่แน่ว่ะ
เอาโดนๆมาบาดเทื่อเนาะ
แมน
เออเสียพ่อได้แก้ว่าได้เนี่ย
ยายไว้ เส้นผู้ใดผู้ใดก็บ่ให้เส้นบัดนี้ร้านค้า
เออเอาเขาว่ามาจากกรุงเทพเนี่ย
บัดสิไปก็อิ่ม
เออ
แล้วว่ากูจะมาคือกันแถวไปเลย
แต่ว่าแต่ว่าสมัยซุมื้อนี้ก็แทบจะบ่มีดอกพี่น้องนะครับส่วนใหญ่ก็มีแต่ลูกที่ดีทั้งนั้น
ครับ ใช่
หักพ่อหักแม่
แมน
อ่าเดี๋ยวนี้มี
ซุมือเขาบ่ซุมือเขาบ่ได้เอาเงินให้ดอกเขาสแกนมาเลยเขาโอนผ่านมาเลย
เออ รถนี่มีสุบ้านได้รถน่ะ
มีทุกบ้านครับ
มีแต่บักราคาล้านกว่าพอได้สมัยซุมื้อนี่
พุ่นแล้ว
เออพ่อแม่ภูมิใจคืออย่างเห็นงานกรุงเทพ
โอ้ย บอกยังก็ได้เนาะ
นะ ฮะ
รถบ้านข่อยราคาพอพอล้านยี่สิบกว่าบาทก็มี
เอาอยู่ใส่มีบอกใครเนี่ย
รถยัง
บ้านข่อยแล้ว
รถยังเลยเนี่ย
ซื้อแม่จักร้อยคัน
รถดี
โอ้
ง่าย หาบอกแต่แนวแซ่บ เอาพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อนะครับสามร้อยสามสิบสามบาท
สามสามสาม
เข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันนะครับทั่วโลกนะครับตอนนี้ทุกประเทศ
แม่ ใช่
พร้อมที่จะ ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจและก็เข้ากลุ่มเข้าไปเบิ่งผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ อีแม่เขากุ้มเป็นมาแม่เขากุ้มเป็นมาเขากุ้มปิดเป็นมา
อุ้ย
นี่ตอนนี้เรากำลังเปิดเอ่อเรากำลังเปิดในกลุ่มเปิด
เล่าเข่าแล้ว
ใช่อีกสักครู่เราจะปิดกลุ่มเปิดแล้วเราจะไปเปิดในกลุ่มปิด
กลุ่ม ของแม่กลุ่มทกสถึงแม่
กลุ่มทกส
เออ
ฮอนฤดูนี่มักอุกเถอะเด้
อ่านั่นแล้ว เออนะครับอ้าวเป็นระเบียบเรียบร้อยดีสำหรับวันนี้ร้านค้าร้านขาย
เป็นสาวน้อยเป็นสาวน้อยเป็นสาวน้อยเรียบร้อยดี
ครับ เออ
เออพี่น้องเฝ้าเขามานะครับเฝ้าเขามา
เฝ้าเขามา
เออ
เออมันห่อนกะ วี่เอา
วี่เอา
พัด
แต่ว่าสิ่งสำคัญมื้อนี้อู้ขอบคุณดีๆนะครับท้องฟ้าเมื่อเช้านี่
ดู พ่อยุทธพ่อ คำม่วนเช็ค sound ไปก่อนครับน้องฮักแพงยังบ่ทันออกมาเลย
ตีสี่ ตีสี่นี่พอจะอยู่ในเหตุการณ์
ตีสี่เสร็จเสร็จเกือบตีห้า
สังกะสีลม
แม่น
เออจักว่าลมมาจากไหนเนี่ย
สังกะสีลม
อ่าให้ว่าผู้เก็บ
ลูก
ผู้เก็บทีบ่ได้เก็บเลย
ๆลูกๆหางเครื่องไว้จองเสาเต้นไว้
เออมันสิบินมันสิบินถุง
ลม
สาม
พลาสติกนี่ให้ว่ากองก็เนี่ยขอบ
หอบนี้วัด
หนีหมดเลย
สามคนยืนอยู่นี่ร้อยกว่าปีแล้วได้พี่น้อง
แม่นบอกเพิ่ง
แต่พ่อหลอดผู้เดียวก็ร้อยแล้ว
เห็นว่า
โอ้ย
เออ
สาธุ
อายุวันควันยืน
อายุ
เออ
เออวันที่นี่ออกจากงานมาเมื่อเช้านี่ฟ้าครึ้มฝน
มันควรยืน ครับผม
ผมไปเอารถไปเช็คอยู่ร้อยเอ็ดฝนตกบักยางแห้ง
ฝนตก
แม่นเมื่อเช้านี่เขามาหอดพี่ขึ้นยากแล้วเจ้าภาพสิข่อยลงงานหน้าสิข่อยลงยังไง
ประทับใจหลายมือขึ้นนี่บอกแล้วกันเลยยังบ่ทันได้แล้วอยู่
เป็นยังไง อยู่พ้นท้อง
พอแต่ล่มบรุษผู้พอมา
ครับเจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่มากเลย
ครับ
เราจ้างหมอลำเราต้องเข้าใจหมอลำ
โอ
อุ้้ยน้ำตาแทบไหลอดซ่อนเราเอาพ่อใหญ่กับนั่น
ความหมายคือ
ท่านท่านกำนัน
บ่อยากให้หมอลำลำบาก
ยันยันฝนเท
ย่านฝนตกค่ำ
ครับ
ย่านรถล่าออกบ่ได้ เราย่านฝนแห้ง
แต่มื้อนี้บ่มีเพราะว่าอีปุยยาเฮาดีอีหลีมื้อนี้นะครับ
มื่อนี้บารมีครับ
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่อีพ่ออีแม่เฮาอยู่นี่
ครับผม
ตุ่มโฮม เออแล้วด้านหลังเพิ่นมีการเฮ็ดอีหยังอยู่มุผู้ขาก็เลยเว้ากวนเด้ออย่าจมไอ้ผู้เฒ่าสามคนนี่เด้อ
เพื่อหน้าเวทีที่บ่ได้เงียบ
แม่น
เพิ่นเพิ่นให้เว้าให้
หน้าเวที
ครับ
เว้าถ่าไปก่อน
เพิ่นให้เว้าทา
ทาพี่ทาน้อง
เพราะว่าซ้อมซีรีส์ที่จะทำการแสดงให้พี่น้องเบิ่งในค่ำคืนนี้
ที่จริงอยากสิร้องเพลงให้ฟังอะล่ะแต่ว่าคันร้องมันสิกวนกวนทีมซ้อม
อ่ะ ต้อง
เออเขาก็เลยเว้าทาซะก่อน
เออเว้าถ่าพี่น้อง
มื้อนี้บุญใหญ่บุญนี่หยังแม่มื้อนี้ ฮะบุญบ้านเฮาบุญหยังก็มื้อนี้
บุญมาร้อยหกสิบพี่หยัง
ฮะ
บุญมันมีอยู่ที่บุญร้อยหกสิบเดียว
ไม่ยังร้อยหกสิบทั้งแล้วพอได้ยินแต่ว่าร้อยหกสิบอยู่ทั้ง
โอ้ เราว่าเอาเงินมาร้อยหกสิบว่าเป็นบุญร้อยหกสิบ
ถามมาบุญนี่ยังทั้งนั้นร้อยหกสิบพะนะบอกก็เลยว่าบุญร้อยหกสิบ
บัตรร้อยสี่สิบเออ
เอ๊ะ น่ะบัตรหน้างานนี่ร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ
ร้อยร้อยสี่เหรอ
ร้อยสี่สิบโอ้แสดงว่าสบู่นี่เพิ่มเงินอีกหกสิบบาท
เอาเลย
บ่มือนี่บ่มี
ก็มีบุญว่าอ๋อ
มือนี่บ่มีมือนี่เอามาฝากพี่น้องแค่สามก้อนร้อย
ปกติแล้วจะมี ครับผมครับ
ปากดอกไม้อีก
โอ้
หนังตัวมันดี
ดอกไม้เท่าไหร่แม่
ถือว่าเฮ็ดถือว่าเฮ็ดบุญแม่ถือว่าเฮ็ดบุญนะครับเออหมอลำ
ทำบุญครับ
นี่
กับหมอลำขันจ้างก็สามแสนเนี่ยเขาจ้างร้อยสี่สิบถือว่าถืออยู่เด้
โอ้ยเบิ่งสอดแจ้ง
เออ เบิ่งสอดแจ้งอยู่ตั้งหากได้เบิ่งไก่ตั้งหากนะแม่เนาะเขาจะไปคืนอีหยังหลาย
แมน อ่า
<laughs> อยู่น้ำกันจนแจ้งเนี่ยมันยังคุ้มหาเงิน
อยู่สอดแจ้ง
เนาะโดนๆจะมีโอกาสมายามพี่น้องทางปทุมราชนะครับโดนๆจะมีโอกาสมายามพี่น้องทางร้อยเอ็ดแต่ขอบุญกับคุณเด้สาวนี่สามมืออยู่ร้อยเอ็ดแต่มือต้องไปใส่พ่อ
แมน แมน มือนุ่งใส่จะเป็นพ่นไส้
ฮะ
พ่นไส้หรือเปล่า
อำเภอโพนทราย
ครับร้อยเอ็ด
โอ้ก็สิยับไปนี่ใจน้อยหนึ่งออกไปทางสุวรรณ
แมน
ไกลบ่
ฮะ
บอกไกล
กติสัมพ้นไส้มานี่แหละเนาะ
แมนแมนแมน
แมน
เออ
สัมพ่นไส้มานี่แล้ว
เป๊ะพอดีเลย เออเลยว่าท่านถึงดอกออกกู
อ่า บ่หันหอนราศี
ออกกูพะโกนาไปจะน้อยก็หอดแล้ว
แมน
อืม
สุวรรณภูมิเออ
ครับมาพอพี่พอน้องทางปทุมรัฐโดนๆจากได้มาเทื่อหนึ่ง
เออ
การเดินทางเนาะ
เอา การเดินทาง
พอหลอด การเดินทางของชีวิตหมอลำนี่พี่น้องล่อเคลื่อนไปกับ อ่าระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถการเดินทางต่างๆนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งสุขภาพเองก็ตาม
แม่
แม่น
นะครับต้องดูแลกันอย่างดี
คันบอระมัดระวังเจ้าของบ่ได้เด้
แต่ว่าปีนี้ดีอย่างหนึ่งเด้
ดียังไงครับ
บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้ว
บรรยากาศเก่าๆ
หลังจากเข้าบริเวณสงกรานต์มาจนจนลืมแล้วไป
จนลืม
ก่อนโควิดอีกแม่นบ่ก่อนโควิดก็เป็น
ครับ
เอ่อเป็นเกี่ยวกับบ้านเหตุการณ์บ้านเมือง
อ่า
เพิ่นก็บ่ห้ามให้เรียนสงกรานต์บ่ห้ามบ่ให้เรียนนั่นเรียนนี่ก็ต่อมาโควิดอีก
ต่อมาโควิด
ปีนี้อุ่นใจคือผมเรียนไปหลายบ้านเห็นเด็กเล็กเด็กน้อยเห็นวัยรุ่นสาดน้ำมาแต่วันที่หนึ่งเลย
แมน
เออสาดน้ำมาแต่วันที่หนึ่งผมก็เลยว่าเอาแปลกอยู่
จัก
แปลกก็คือบรรยากาศมันมันมันเริ่มสิกลับมาคือคืนอีกทีหนึ่งแล้ว
ข่อย
วัฒนธรรมเก่าๆเริ่มจะกลับมาแล้ว
แม่นเศรษฐกิจไทยก็เริ่มจะ ดีขึ้น
ช่วงโควิดนี่ข่อยบ่ข่อยบ่ได้ย่านว่าสิตายย้อนโควิดเด้
เจ้าตายย้อนหยัง
ข่อยย่านตายย้อนข่อยหันใจบ่ออกไหม
โอ้
เอาแมสมาใส่ปากข่อยมาใส่หน้าข่อยหันไอ้ก็บ่ได้พี่น้อง
สามสั้นพุ่นเนาะ
หันใจบ่อิ่มแหม
ความยัน
หันใจยามใดเหม็นแต่ขี้เขียวเจ้าของ
<laughs> สอนหลาย
เออ
อ่าพี่น้องอยู่ภาครอบนอกเด้อครับผมเดินทางมอดแล้วครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน ครับมือนี้สั่งสรรค์ความมนต์สื่นกับพี่น้องจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกการแสดงครับบ่ผิดหวังกันแน่นอน
ครับ ครับ
ครับจากนั้นหัวหน้าผู้นำทีมงานโจยมนินทร์ครับมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ครับ นี่แหละจังสิแหละกำลังซ้อมอยู่นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งบนเวทีสิเป็นจังไดความมวลความสื่น
ครับผม อ่า อ่าอันนี้ให้เบิ่งละครไปก่อน
ให้เบิ้งละครใหม่ซะก่อน
ครับเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆครับ
ใช่
พี่น้องเขาไปเบิ่งทางไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
บอกต่อๆกันไปพี่น้องที่กำลังเบิ้งไล่อยู่ในขณะนี้คือกันนะครับเออสามวันบัตร
ครับ
ครับไลฟ์นี้จบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง
เข้าชมสามสามสาม
อืม
บ่าวทูลสาว
เออ
ต้องสาม
จอยด้วยครับ
ครับความมวลความสื่นมีให้พี่น้อง
ครับ เข้าไปใช้กันละเฮ้อผู้บริหารหูจัก
ช่วงเช็ค
ใส่
เข้าไปที่เพจ
ซาวด์ครับ
เข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่
ขอบคุณ
นะครับ
า
ครับ
เออสาว